วันนี้นะครับผมมีคำถามมากมายนะครับฝากถามกันมาจากทางบ้าน ซึ่งจะเป็นปัญหาเดียวกันหมดเลยก็คือผมร่วงผมบางจนหัวล้าน ผมบอกเลยนะครับว่าพวกเราทุกคนนะครับยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยผมก็ต้องร่วงมากขึ้นอยู่ดี ผมบอกเลยนะครับว่าปัญหาของคุณทุกๆคนเนี่ยมันเป็นปัญหาของผมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับผมจะช่วยพวกคุณทุกคนเอง ขอแค่มี H V I T ผมก็จะกลับมาหาคุณเอง หลายๆคนถามว่าทำไมจะต้องเป็น H V I T Serum นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเพราะว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติถึง สี่ ชนิดด้วยกันเลย สารสกัดจากรากโหระพา สารสกัดจากหญ้าหางม้า สารสกัดจากใบบัวบก แล้วก็สารสกัดจากปาล์มใบเลื่อย มาประสานคุณค่าให้ทรงพลัง เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการบำรุงรากผมและกระตุ้นหนังศีรษะไปด้วยในตัว และจากการศึกษาวิจัยนะครับ จะพบว่ามันมีฤทธิ์บล็อกฮอร์โมน DHT นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวก่อเหตุทำให้ผมของผู้หญิงและผู้ชายบางลงด้วยครับ แค่มี H V I T ผมก็กลับมาแล้ว